สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญญานิศาศิริธนะ ชื่อเล่นชื่อน้องเวียงพิง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้น้องเวียงพิงจะมานำเสนอสินค้า ชื่อเวียงพิงบอดี้โลชั่นค่ะ สโลแกนของเขาก็คือ ทุกฤดู ขาว สวย ใส ต้องเวียงพิงบอดี้โลชั่นค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือ ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ขาว ใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมฟื้นฟูผิวที่แห้งเสีย เหมาะกับสภาพผิวของทุกวัยค่ะ วิธีใช้ก็คือ ลูบไล้โลชั่น บริเวณผิวกาย เช้าและก่อนนอน เป็นประจำทุกวันเพื่อผลลัพธ์ที่ดี ควรใช้วันละสองครั้งค่ะ คำเตือน หากใช้แล้วเกิดความผิดปกติ ควรหยุดใช้และปรึกษาแพทย์โดยทันทีค่ะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ วันนี้น้องวิพิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ